โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด VMware กันนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับผมเข้ามาในที่ Google นะครับ แล้วก็เขียนว่า VMware ได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ถ้าเป็นลิงก์แรกมันเป็นลิงก์ของบริษัทนะครับ แต่สำหรับที่โปรแกรมเมอร์ที่ทั่วไปที่จะใช้ก็จะเป็นลิงก์นี้นะครับ ที่มันเขียนว่า up to down นะครับ ให้กดเข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ มันก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลด ให้กดไปที่ดาวน์โหลดได้เลยครับ รอสักครู่ครับ พออย่างนี้มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็รอโหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ รอสักครู่ครับ พอโหลดตรงนี้เสร็จให้กดคลิกไปได้เลยนะครับ พอขึ้นหน้านี้กด yes นะครับ ครับผมรอสักครู่ครับ พอมาหน้านี้ให้กด next ครับ กดอันนี้นะครับ I active to time อะไรสักอย่างนะครับ กด next ต่อเลยนะครับ next ครับผม next ครับผม next ครับ install ครับ รอครับ พอได้หน้านี้นะครับ พอขึ้นหน้านี้เสร็จก็ให้กด finish ได้เลยครับ เสร็จก็ลองเข้าโปรแกรมได้เลยครับ พอถึงหน้านี้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับผม ก็กดอันแรกครับ confirm ได้เลย finish พอมาหน้านี้ก็คือเราสามารถใช้โปรแกรม VMware ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ